ในเส้นทางเดินเรือสมุทรอาจเกิดเหตุการณ์เรือสินค้าชนก้อนน้ำแข็งที่อาจส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อตู้คอนเทนเนอร์ เรือ หรือบุคลากรในเรือได้ โดยเฉพาะช่วงฤดูหนาว ในประเทศที่อากาศหนาวจัด จึงจำเป็นต้องมีเรือนำทางพิเศษ ที่ตัดชั้นน้ำแข็งหนา ให้เรือบรรทุกสินค้าสามารถแล่นผ่านไปได้ Icebreaker Ship เรือตัดน้ำแข็ง จึงเป็นดั่งผู้นำทางเรือสินค้า และเรือต่างๆมากมาย ให้เดินทางได้อย่างปลอดภัย และสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เรือต้องแข็งแกร่ง ขนาดใหญ่ และทรงพลัง ในวันนี้จะพาคุณไปดูเรือตัดน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดและทรงพลังที่สุดในโลก USCGC Healy เป็นเรือตัดน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุด และมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากที่สุดของหน่วยยามชายฝั่งสหรัฐ ขนาด 16,000 ตัน สร้างในปี 1997 โดยบริษัท Avondale Industries ในนิวออร์ลีน รัฐลุยเซียนา เป็นเรือเฉพาะกิจลำแรกของสหรัฐที่ไปถึงขั้วโลกเหนือ ตัดน้ำแข็งที่มีความหนามากถึง 3 เมตรได้ สามารถทำงานในอุณหภูมิต่ำถึง -46 องศาได้ ยังทำภารกิจเช่น การค้นหาและการกู้ภัย หรือการคุ้มภัยเรือสินค้า มีปั้นจั่นแบบประกบ 2 ตัวบนดาดฟ้า สามารถยกได้มากถึง 15 ตัน ยังใช้ด้านวิทยาศาสตร์และการวิจัย มีระบบ bow thruster รักษาตำแหน่งเรือได้ หรือหมุนกลับลำเรือเองก็ได้ ยาว 128 เมตร กว้าง 25 เมตร เครื่องยนต์ดีเซลไฟฟ้า 15,000 แรงม้า 2 ตัว เครื่องยนต์ดีเซลจากเซาเซอร์ 4 ตัว ให้กำลัง 46,000 แรงม้า ความเร็ว 17 นอต หรือประมาณ 31 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วในการตัดน้ำแข็ง 3 นอต หรือ 5.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 618 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 21,000 ล้านบาท เทเมียแอนด์ไวการ์ด สร้างขึ้นในสหภาพโซเวียตในปี 1989 หรือ 33 ปีมาแล้ว มีฝาแฝดอีกลำ คือเทเมีย ความยาว 150 เมตร กว้าง 29 เมตร สูง 9 เมตร ระวางขับน้ำ 21,000 ตัน ปรับปรุงครั้งล่าสุดในปี 2014 สร้างจากเหล็กทนความเย็นแบบพิเศษ ส่วนบนขนาดใหญ่ มีทั้งหมดถึง 10 ชั้น มีที่พัก และสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับบุคลากร 138 คน ท้ายเรือมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ มีร่องท้ายสำหรับการลากจูงเรือสินค้าที่ติดในน้ำแข็ง ตัดน้ำแข็งที่มีความหนาถึง 2 เมตรได้ ใช้พลังงานจากเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบฟิชชัน KLT-40M ให้กำลังความร้อน 171 เมกะวัตต์ ผลิตไอน้ำร้อน ไปหมุนมอเตอร์ผลิตกระแสไฟฟ้า มอเตอร์ให้กำลังมากถึง 16,000 แรงม้า และหากพลังงานนิวเคลียร์เกิดการขัดข้อง ยังมีเครื่องยนต์ดีเซลความเร็วปานกลาง ไว้สำรองพลังงาน วอตซิล่า 16V22 16 สูบ ความเร็วสูงสุด 20 นอต หรือประมาณ 37 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 50 Let Pobedy เคยครองตำแหน่งเรือตัดน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อปี 2011 ชื่อแปลเป็นภาษาอังกฤษคือ 50 Year of Victory หรือการครบรอบ 50 ปีแห่งชัยชนะของสหภาพโซเวียต ในสงครามโลกครั้งที่ 2 สร้างขึ้นในปี 1989 ยาว 160 เมตร กว้าง 30 เมตร ระวางขับน้ำ 25,840 เมตริกตัน ออกแบบให้เจาะน้ำแข็งที่มีความหนาสูงสุดได้ถึง 2.5 เมตร ได้รับการบูรณะใหม่หลายรอบ จนล่าสุดได้มีการติดตั้งระบบควบคุมอัตโนมัติแบบดิจิตอล ติดตั้งเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ OK 900A 2 ตัว พร้อมเครื่องกำเนิดไอน้ำเทอร์โบ 2 เครื่อง ให้กำลังมากกว่า 50,000 แรงม้า ความเร็วสูงสุด 21.4 นอต หรือ 39.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปัจจุบันถูกนำมาใช้เพื่อจุดประสงค์ด้านการท่องเที่ยว ซึ่งมีราคาตั๋วสูงถึง 45,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 1.5 ล้านบาทต่อคน สำหรับการล่องเรือนาน 2 อาทิตย์ ภายในมีสระว่ายน้ำ บริการนวด เครื่องออกกำลังกาย ร้านอาหาร ห้องสมุด ห้องดนตรี ซีเบีย เป็นเรือตัดน้ำแข็งพลังงานนิวเคลียร์ 1 ใน 5 ลำ จากโครงการ 22220 ที่จะสร้างทั้งหมด 5 ลำ ซึ่งปัจจุบันสร้างแล้วเสร็จ 3 ลำ ซึ่งเรือซีเบียลำนี้เปิดตัวในปี 2017 และส่งมอบในปี 2021 ด้วยงบประมาณสูงถึง 84,000 ล้านรูเบิลรัสเซีย หรือประมาณ 41,000 ล้านบาท กับความยาว 173 เมตร กว้าง 34 เมตร สูง 31.2 เมตร ระวางขับน้ำ 13,500 ตัน เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ RITM 202 ตัว และเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเทอร์โบ 2 ตัว ขนาด 36 เมกะวัตต์ ความเร็ว 22 นอต หรือ 41 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัดน้ำแข็งได้หนา 2.8 เมตร สามารถทนในทะเลได้ถึง 7 ปี โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในทะเลอาร์กติกที่ตื้น และตามเส้นทางทะเลเหนือที่ลึก ใบพัด 3 ชุดแบบ 4 ใบ ขนาด 6.2 เมตร ใบพัดขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ขนาด 20 เมกะวัตต์ หรือ 27,000 แรงม้า กำลังขับเคลื่อนรวมทั้งหมด 60 เมกะวัตต์ หรือประมาณ 80,000 แรงม้า ในช่วงนานาสาระเรือตัดน้ำแข็ง มันสามารถตัดน้ำแข็งหนาๆได้อย่างไร มีหลักการทำงานแบบไหน ถ้าอยากทราบแล้ว ติดตามรับชมต่อเลยครับ Ice Breaker หรือเรือตัดน้ำแข็งสามารถช่วยเปิดเส้นทางการขนส่ง เพื่อให้สามารถฝ่าน้ำแข็งไปได้ ได้รับการออกแบบด้วยคุณสมบัติเฉพาะหลายอย่าง เช่น Strength Head Hull ตัวถังเสริมที่ส่วนโค้งท้ายเรือและตรงที่ผิวน้ำ และหุ้มด้วยวัสดุโพลิเมอร์พิเศษ เพื่อลดการเสียดสีของเรือ เนื่องจากน้ำแข็งในทะเล มีความสามารถในการดัดงอได้ยาก ภายใต้ตัวถังที่เสริมความแข็ง มันจึงแตกหักง่าย ถ้าน้ำแข็งมีความหนาเป็นพิเศษ เรือตัดน้ำแข็งจะพุ่งเข้าไปในขณะที่ใช้น้ำหนักของมันเอง เพื่อเจาะกระแทกน้ำแข็งออก Unique Shape ตัวเรือได้รับการออกแบบให้ค่อยๆ ลาดเอียงไปที่หัวเรือ มีจุดประสงค์ 2 อย่าง คือ 1. ให้ใช้น้ำหนักเพื่อทำลายน้ำแข็ง และ 2. เพื่อช่วยให้เรือผลักน้ำแข็งที่แตกออกไป เพื่อป้องกันการจับกันของน้ำแข็ง Extra Strong Engine เรือตัดน้ำแข็งต้องใช้พลังการทำงานที่มหาศาล เช่นระบบนิวเคลียร์ ระบบขับเคลื่อนต้องแข็งแกร่ง และทนทานกว่าปกติ และต้องสามารถป้องกันความเสียหายจากน้ำแข็งได้ ในช่วงฤดูหนาวที่ต้องส่งสินค้าในหน้าน้ำเย็นจัด ผู้ประกอบการและผู้ขนส่งต้องรู้ข้อมูล และรู้การประสานงานกับผู้ให้เช่าเรือตัดน้ำแข็งด้วย เพื่อจะสามารถใช้เรือตัดน้ำแข็งในการอำนวยความสะดวกต่อเส้นทางการขนส่งสินค้า และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha Channel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอ แล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวก ท่านที่กดเข้ามา ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับ ส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไร แค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละ1ไลค์1คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาดมือ ทำกิจการงานใด ก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ยังไม่แน่ใจเก็บไว้ฉันได้หรือ